คราวนี้เราลองมาดูประวัติศาสตร์ของจักรวาลและโลกของเรา โดยใช้หน่วยปีดาราจักรกันดูดีกว่าครับ มันจะทำให้ประวัติศาสตร์ของเอกภพนี้อยู่ในรูปแบบของเลขที่เราคุ้นชินกันครับ และผมขอขยายหน่วยเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ 1 ปีดาราจักรเท่ากับ 365 วันดาราจักร และ 1 วันดาราจักรมี 24 ชั่วโมงดาราจักรนะครับ เราจะพบว่าเหตุการณ์บิ๊กแบงหรือว่าเอกภพของเราเนี่ยได้ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 61 ปีดาราจักรที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นไม่นานตอนที่เอกภพมีอายุประมาณ 14 ชั่วโมงดาราจักร เอกภพก็ได้เย็นตัวลง และได้เกิด cosmic microwave background หรือว่ารังสีไมโครเวฟพื้นหลังขึ้นมาครับ กาแล็กซีทางช้างเผือกได้ก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 54 ปีดาราจักรที่แล้ว ส่วนระบบสุริยะโลกและดวงจันทร์ก็เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราวๆ 20 ปีดาราจักรที่แล้วนี่เองครับ แล้วเมื่อ 15 ปีดาราจักรที่แล้ว โลกก็เริ่มเย็นตัวลง และสิ่งมีชีวิตก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแบบง่ายๆครับ จนเมื่อราวๆ 2 ปีดาราจักรที่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ Cambrian Explosion ขึ้น สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่ซับซ้อนได้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วครับ ไดโนเสาร์เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อ 1 ปีดาราจักรที่แล้ว แล้วก็เพิ่งสูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆ 3 เดือนดาราจักรที่แล้วครับ ส่วนมนุษย์นั้นถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อ 11 ชั่วโมงดาราจักรที่แล้ว ส่วนอารยธรรมของมนุษย์เนี่ยเพิ่งเริ่มเมื่อ 27 นาทีดาราจักรที่แล้วนี่เองครับ มนุษย์หรือว่าโฮโมเซเปียนเนี่ยมีอายุเฉลี่ยประมาณ 10 วินาทีดาราจักรเท่านั้นครับ พวกเราเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของเอกภพนี้เท่านั้นเองครับ